เตสังอุปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามหรันติจา มาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเม ทสังสโย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัมปีภันเตสังโฆชานาตุ อยังสัมมะภาโคเตระสะปาปุนาติ
มานั่ง
อวเสสะปาปามหากังปาปุนันโต ภิกขุจะสหัตถาจะยถาสุตังปริปุญชันโต
สาธุ ก็ขอ อนุโมทนา แล้วก็ เจริญพรญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัท ผู้ใจบุญใจกุศล ที่มารักษาศีล ให้ทาน เนื่องในวัน อาสาฬหบูชา ที่เรา ชาวพุทธได้ ทราบกันอยู่แล้วว่า เป็นวันสำคัญ ของชาวพุทธ ทั่วโลก แต่ก่อน ก็ยังไม่รู้จัก ชาวโลกจะรู้จักแต่วันวิสาขบูชา คือประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเท่านั้น จะลงคำว่า อาสาฬหบูชา มาฆบูชา วิสาขบูชา จะลงท้ายด้วยบูชา คือการ นึกถึง มหากรุณาธิคุณขององค์สัมมาสัมพุทธะ ผู้รู้แจ้งธรรมะพร้อมเหตุผลผู้สอนปวงชนให้ลุล่วงบ่วงแห่งมาร ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ก็เห็นความสำคัญของ วันอาสาฬหบูชาที่วันพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี ก็ให้วันนี้เป็นวันสำคัญตั้งแต่รัชกาลที่สี่ แล้วก็เห็นวันมาฆบูชาที่วันที่พระสงฆ์หมู่สงฆ์ทั้งหลาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมรวมกัน ก็ถึงรัชกาลที่สี่จึงได้ให้วันอาสาฬหะ วันมาฆะ เป็นวันสำคัญอีกวาระหนึ่ง ของชาวพุทธบริษัท แต่ก่อนจะจะรู้จักแต่วิสาขบูชา อย่างเช่น วันวิสาขบูชา ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ คือ สองพันห้าร้อย ได้ฉลองพุทธยันตีครบ หนึ่งพันสองร้อย คือกึ่งของพระพุทธศาสนา ที่ว่าให้มีอายุยืนยาวถึง ห้าพัน ปี ก็พุทธยันตีปี สองพันห้าร้อย ชาวอินเดีย ในยุคสมัยนั้นท่านเนรูเป็นประธานาธิบดีของอินเดีย ได้ประกาศและสละให้ชาวพุทธทั่วโลก มาสร้างวัดในอินเดียจะมีวัดไทยวัดญี่ปุ่นวัดเขมรวัดเวียดนามวัดอะไรที่เมืองพุทธคยา อันนี้คือที่มาของชาวพุทธที่ได้รู้จักวันอาสาฬหบูชาที่วันพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร คือธรรมจักรคือวงล้อแห่งธรรม ถ้าจะย้อนถึงเอาพอเป็นเอกเทศ ผู้ที่ให้พระพุทธศาสนาแพร่หลายไปทั่วโลก คือพระเจ้าอโศกมหาราช ถ้าไม่มีพระเจ้าอโศกมหาราช ประเทศไทยของเราจะไม่ได้มีพระพุทธศาสนา ก็จะนับถือแต่พราหมณ์ ศาสนาฮินดูนะ พราหมณ์นี่ก็จะฆ่าสัตว์บูชายัญ พระเจ้าอโศกมหาราช ก็จะเอาพอเป็นเอกเทศคือสังเขป เพียงบางส่วน เท่านั้น พระเจ้าอโศกมหาราช ได้ศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก พระเจ้าอโศกนั้นเป็น พระราชโอรสของพระเจ้าพิมทุสารนางธรรมา ที่เมืองปัตตนะ แคว้น มคธ พ่อของพระเจ้า พ่อของพระเจ้าพิมทุสาร คือ พระเจ้า จันทคุปต์ วันนี้เป็นปู่ ของพระเจ้าอโศกมหาราช โน่น หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานประมาณ สองร้อย กว่าปีนะ ถ้าเป็น ปฏิทินของพระพุทธศาสนาก็ สองร้อยสิบแปดปีในคัมภีร์ของ ทางศรีลังกา คัมภีร์มหาวงศ์ ถ้าเป็นเอาตาม ฝรั่ง ก็ประมาณสองร้อย สามสิบหรือสี่สิบปี ที่พระเจ้าอโศกได้อุบัติ บังเกิดขึ้นมา ในในตระกูลมอริยะหรือโมริยะแปลว่านกยูง ตั้งแต่ โน้น จักรพรรดิ ของชาวของกรีก ไป มาจนถึงเรา ก็ยังไม่เข้าถึงอินเดีย ก็ พระเจ้า ไปโพธิสารพุทธโพธิสัตว์ นะ ก็ไปสู้รบ แพ้ แพ้ และต่อมาพระเจ้า จันทคุปต์ที่เป็นปู่ของ พระเจ้าอโศกมหาราช ก็ไปผูกสัมพันธไมตรีกับ กับ มหาราชที่ ที่กรีก เชื่อนะครับ พอจะเทศเรานึกไปถึงแล้ว ถ้าจะเทศก็ลืมแล้ว พระเจ้าจันทคุปต์ ไปผูกสัมพันธไมตรีกับ มหาราชที่ตีที่เป็นชาวกรีก ก็ไปผูกสัมพันธ์ ต่อมา ต่อมาก็ คงจะแบ่ง แบ่งพื้นที่หรือ อะไรไม่ นั่นก็เลยแตกคอกัน ก็เลยสู้รบกัน ต่อมานะจับมือกันเป็นเพื่อนกันแล้ว เหมือนคนกับชิงนะ ก็แตกคอกัน ก็รบกันพระเจ้าจันทคุปต์แพ้อเล็กซานเดอร์มหาราชเออ แพ้ แพ้ราบคาบเลย หนีกระจัดกระเจิงไปตามชนบท จันทคุปต์ แพ้แตกทัพไปนอนอยู่ นอนอยู่กองฟาง เป็นหลงนอนอยู่กองฟาง ที่ได้ยินเสียงเด็กมันร้องไห้ ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ ไอ้ยายก็ด่าหลาน ไอ้หน้าโง่ เหมือนพระเจ้าจันทคุป แสดงว่ายายติดตามข่าว ไอ้หน้าโง่ เหมือนพระเจ้าจันทคุปพระเจ้าจันทคุป สะดุ้ง ไอ้ที่เขากินขนมเบื้องขนมเบื้องมันจะเป็นแผ่น เหมือนทอดไข่ ตรงกลางมันจะร้อน เด็กมันหิวมันก็ตักกินตรงกลาง มันก็ลวกลิ้น เด็กมันก็ร้องไห้ ยายก็ด่าลูก ไอ้เด็กหน้าโง่ เหมือนพระเจ้าจันทคุป เขากินขนม เขาก็ขนมเบื้อง เขาต้องกินมาแต่ขอบ รอบนอกก่อน ถึงกินเข้ามาตรงกลาง พระเจ้าจันทคุปต์สะดุ้ง กูโง่เหมือนเด็ก เอาละ พระเจ้าจันทคุปต์ ไปปรับโยธาทัพใหม่ เริ่มตีหัวเมืองต่างๆ เขาเรียกว่า ป่าล้อมเมือง ฝรั่งเขาว่าอะไร เอทิซี่หรืออะไร เราก็ไม่เคยไปอังกฤษ ป่าล้อมเมืองคือ วิชาของ วิชัยยุทธ สงครามวิชัยยุทธเอามาใช้ ก็เลย เก็บได้หัวเมือง รอบๆ พอพระเจ้าจันทคุปต์ สวรรคตสิ้นพระชนม์ไป พ่อของพระเจ้าอโศก มหาราช คือพินทุสารนางธรรมา ก็ขึ้นครองราชย์ ส่วนที่ พระเจ้าอโศก จะบังเกิดขึ้น เอาเพียงย่อๆ ถ้าเล่าตั้งแต่พระเจ้าอโศกนั้น ประสูตินั้น มันก็กินเวลา วันนี้ก็เหนื่อย เมื่อวานสามร้อย ความดันเกือบสองร้อย ก็ไม่เหลือ พระเจ้า พินทุสาร ปกครอง อินเดีย พระเจ้าอโศกมีญาติเยอะ คือพระเจ้าพินทุสารน่ะ มีมเหสีเยอะ มีญาติพี่น้องถึง ร้อยหนึ่ง พระองค์ ที่เป็นผู้ชาย รวมถึงเจ้าชาย ติสสะด้วยที่เป็นพระอนุชาร่วมมารดาท้องเดียวกันกับพระเจ้าอโศก พระเจ้า พินทุสารนั้นให้พระเจ้าอโศกนั้นไปครอง ปกครองเมืองอุเชนี ที่ได้พระมเหสีเจ้าเมืองเวทิสามอบให้ก็คือนางเวทิสาเป็นพระมเหสีของพระเจ้าอโศก พอพระเจ้าพินทุสารนั้น สวรรคต พระเจ้าอโศกก็กลับมา พระเจ้าอโศกไปครองเมือง อุเชนี ก็ ชอบนัก ซ่องสุมพวกไพร่พลทหารทั้งหลาย กลับมาและเป็นมือปราบด้วยพระเจ้าอโศก เป็นมือปราบกลับมาพวกญาติพี่น้องทั้งหลายนั้น ร้อยสิบเอ็ดพระองค์จ่อที่จะขึ้นครองราชย์แล้ว พระเจ้าอโศกกลับมา พวกญาติ พี่น้องทั้งหลายต่างมารดาที่เป็น ราชโอรสของพระเจ้าบิมพิสารไม่เคารพนบ พระเจ้าอโศก พระเจ้าอโศก จับประหารเลย ฆ่าพี่น้องต่างมารดา หนึ่งร้อยพระองค์ เหลือองค์เดียวที่เจ้าชายติสสะที่เป็นพระอนุชา ร่วม มารดาเดียวกัน แล้วพระเจ้าอโศก ก็ ประกาศสถาปนาตัวเองขึ้นครองราชย์ พอได้แปดปีแปดพรรษา ยกทัพโยธาปราบหัวเมืองต่างๆ สิบหกแคว้น มาในอยู่ในปกครองของตัวเอง สิบหกแคว้น มากกว่าฉินซีฮ่องเต้ ในประเทศจีนฉินซีฮ่องเต้หกแคว้นครับ พระเจ้าอโศก ไปตีสุดท้ายทางตอนใต้ของ อินเดีย คือคือเมืองคลิงคะ คลิงคะ อันนี้นักรบเมืองนั้นสู้ตายยอมถวายชีวิต เพื่ออาณาเขตอาณาจักร เมืองของตัวเอง ไม่ยอมแพ้ง่ายๆพวกทหารพวก นั่นสู้รบกัน เพราะว่าตาย ประมาณแสนห้า ประมาณตายเป็นแสนนะสมัยนั้น แสนกว่า และจับเป็นมาข้าทาสบริวารอีก ประมาณแสนห้า แสนห้าหมื่นคน ทั้งช้างม้าทั้งทหารทั้ง นั้นล้มตายท่านว่าเลือดนองแผ่นดิน พระเจ้าอโศกชนะ แต่รู้สึกว่าตัวเองแพ้ แพ้คือเสียใจว่า สงครามเนี่ยทำให้ เรานั้นฆ่าคนเป็นจำนวนมาก ก็เป็นที่เปลี่ยนให้พระเจ้าอโศกนั้น ต่อจากนี้ไปเราจะไม่ทำสงครามอีก จะยอมเป็นผู้แพ้ จาก กิจจันดาโศก ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น ธรรมาโศก คือไม่ทำ สงครามแล้วนะฆ่าศึกแล้วก็เป็นสุญญากาศที่ สุญญากาศก็คือ อำนาจ มีไว้ทำไม ทหารมีไว้ทำไม เงินทองนั้นมีไว้ทำไม จุดเปลี่ยนของพระเจ้าอโศก ก็เลย อำนาจ เดี๋ยวหมดอำนาจ หมดความหมาย ทหารมีไว้ เพื่อขยายอำนาจปกครอง ราชอาณาจักรของตัวเองแผ่นดินของตัวเอง แล้วเงินทองที่ได้มา มีไว้ทำไม ตายแล้วเอาไปนะ พระเจ้าอโศกจึง เปลี่ยน ตอนนั้นยังไม่นับถือศาสนาใดๆ ก็เศร้า กับที่ว่าฆ่าคนเป็นจำนวนมากก็เลยให้พวก นักบวช หรือ พวกต่างๆนั้น มา ปรึกษาธรรมมาสนทนาธรรม อยู่ถึงสองสามปี ไม่ทำให้พระเจ้าอโศกนั้น เกิดความพอใจ ในลัทธิศาสนาใดๆวันหนึ่ง พระเจ้าอโศกประทับอยู่ที่ปราสาทชั้นที่เจ็ด มองที่ประแจคือหน้าต่างออกมาทางระเบียง เห็นสมณเณร สมณเณรนิโครธ สามเณรนิโครธเป็นพระอรหันต์นะอายุยังไม่ถึงสิบขวบ เป็น ทายาทของ คือเป็นลูกศิษย์ของ โมคคัลลีนติสสะ อายุ โมคคัลลีนะ โมคคัลลีบุตรติสสะอายุร้อยกว่าปี เป็นอุปัชฌาย์ของเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน เดินบนน้ำได้เหาะได้ หายตัว โน่นไปอยู่ถ้ำทางภาคเหนือที่ แคชเมียร์ทางตอนเหนือของอินเดีย ที่ติดต่ออินเดียปากีสถานมีปัญหากันสู้รบกัน พระเจ้าอโศกมองเห็นสามเณร พระอรหันต์นิโครธเดินบิณฑบาตสำรวมผ่านหน้า พระลานหลวง ห่มจีวร มีพระกรถือบาตรเดินลีลาศด้วย สำรวมอินทรีย์สังวร พระเจ้าอโศกมองเห็น เกิดความรัก สามเณรนะ เหมือนเคยทำบุญร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน เนี่ยท่านถึงว่า ความรักท่านชี้ว่ามีสองหนึ่งเคยครองร่วมรักสมัครสมาน โดยนิยมบุพเพมานมนามบริพารพบพักรักตึงใจ เห็นสามเณรนิโครธรัก จับจิต จับใจพระเจ้าอโศก จึงลงจากปราสาทชั้นที่เจ็ด ให้อำมาตย์นั้นไปนิมนต์สามเณรนั้น เข้ามา รับอาหารและถวายภัตตาหารแก่พระเจ้าอโศก ในพระราชวัง พอสามเณรนั้นฉันอาหารเสร็จ พระเจ้าอโศกก็ พูดกับสามเณรว่าพ่อเณร พ่อเณรนั้นบวชในสำนักใด เป็นลูกศิษย์ของใครใครเป็นครูเป็นอาจารย์ และท่าน พ่อเณรนั้น บวชมานานหรือยัง แสดงธรรมให้ โยมได้ฟังสักนิดหน่อย สามเณรนิโครธ ก็บอกว่า ลูกเณร เพิ่งจะได้บวชเพิ่งจะบวชมาไม่กี่พรรษา ยังไม่มีความรู้ความสามารถที่จะ ทำให้มหาบพิตรนั้น ถูกพระทัยได้ เออสามเณร เทศได้เท่าไหร่ก็เทศเท่านั้น สามเณรมี